สบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้ มาฮอดนี่ล่ะมาฮอดเขาพนมสวาย พามาเบิ่งคนใจบุญเด้ป๊าด คือใจบุญแท้เกิดมาเป็นคนนี่เนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายเบิ่งแหน่ครับ เพิ่นให้อาหารปลาครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดอีหลี ป๊าดปลามาหลายแท้ โอ้ ปลาคือหลายแท้นี่พี่น้อง ป๊าดพนมสวายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้ออาหารปลาแล้วก็ให้อาหารปลา เป็นคนใจบุญเป็นคนใจดีอีหลีเบิ่งแหน่ครับ ปลาบ่อนบุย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 อยู่พุ่นน่ะ อุ้ยเพิ่นก็ถ่ายรูปเด้ ถ่ายรูปโชว์กันแล้วก็มาเบิ่งโอ้ ข้อยเป็นคนใจบุญอีหลีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะ คนใจบุญณพนมสวายพี่น้อง เพิ่นให้อาหารปลาว่านลงไปแล้วว่านลงไปแล้ว ปลาตอดกินแล้วเบิ่งอู้ อู้สุดยอดแท้สุดยอดแท้ ปลาสุดยอดแท้มาให้อาหารปลา โอ้พุ่นน่ะพ่วนพ่วนพ่วน สุดยอดอีหลีเลย นี่ล่ะคนใจบุญอีหลีมีอยู่3คนเนาะพี่น้องเอ้ย คนใจบุญแห่งพนมสวายวันนี้พี่น้องเอ๋ยอู้ วานไปทั้งซ้ายแน่ทั้งขวาแน่ เอาวานไปวานไป ปลาอีหยังน้อเนาะมากินเนาะโอ้ น้ำเขียวแปลว่าใสอีหลีนี่ครับเป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติเด้ครับ ตัวบักใหญ่เด้ปลาน่ะพุ่นน่ะ หุยหุยคักแท้คักแท้ โอ้บาดวานไป วานไปวานไปพี่น้องวานไป เพิ่นวานไปเรื่อยๆที่ตอนนี้ หมดแล้วหมดแล้ว อาหารปลา สำหรับอาหารปลาวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ทั้งได้โอกาสมาทำบุญนะครับทั้งได้มาถ่ายรูปนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่ วนอุทยานอุ้ยวนอุทยานพนมสวายนะครับเนี่ย โอ้ปลาดุกตัวใหญ่แท้ โอ้คัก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  วนอุทยานพนมสวายเนาะ คือใจบุญแต่ผู้สาวผู้แส มาจากที่ไหนครับนี่ สุรินทร์นี่เหรอครับโอ้มีแต่คนใจบุญนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยนะครับ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ